สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่หมอจีจี้มาดามยิปซีนะคะ
แม่หมอลิค่ะแบบทาโร่ค่ะ
โอเคมาเจอกับเราสองคนนะคะในเขาเรียกอะไรเมามอยกับนางฟ้าเทพิเศษนะคะก็คือ่ดูดวงนะคะให้ทั้ง7วันเกิดเลยคน7วันเกิดนะทั้งชายหญิงแล้วก็เพศที่ 3 นะคะ
จ้ะ นางฟ้าของเรา ใช อ่ะ ที่สามของเรา
ในปี 2559 ดวงชะตาแบบจะเป็นยังไงกันบ้างกรุบกริบเป็นน้ำจงน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยไฮไลท์ของคุณในปีหน้าคุณจะเจออะไรนะคะเป็นพิเศษเริ่มเลยนะคะจับค่ะ
ค่ะ อาจจะเด่นเรื่องอะไรกันบ้างกรุบกริบ อืม ค่ะ ชายหญิงนะคะ
ชายหญิงกันก่อนนะคะ7วันเกิดเลยนะคะเริ่มที่วันอะไรเนี่ย
จันทร์อังคารพุธ
อังคาร พุธพฤหัส
พฤหัส
ศุกร์
ศุกร์และก็เสาร์ แล้วก็อาทิตย์ค่ะ
ค่ะเก็บเก็บก่อนเก็บ ค่ะวันจันทร์
อึ๊บ อึ๊บ จันทร์อังคารพุธ
นะคะหนุ่มสาววันจันทร์นะคะได้ไพ่ราชินีถ้วยเพราะฉะนั้นในปี 2559 นะคะพยายามเขาเรียกอะไร ในเรื่องของความรักอย่างงอนอย่างงอนเยอะอย่า
อืม อย่าขี้งอนอย่าอารมณ์เยอะ
นะคะเพราะว่าเขาเรียกอะไรอะสะบัดสวิงสะบัดสบิงเป็นพิเศษที่น้อยอกน้อยใจมากเป็นพิเศษนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนในปีหน้าสิ่งที่ดีๆก็คือเขาเรียกอะไรอะนารีอุปถัมภ์
อ่าใช่
สำหรับผู้ชายนะคะมีเกณฑ์เขาเรียกอะไรได้เจอคนรักที่ดีนะคะส่วนสาวๆทั้งหลายก็จริงๆมีเกณฑ์แบบจะได้แต่งงานเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม ได้เป็นภรรยาอย่างนี้เนาะ
ใช่สำหรับคนเกิดวันอังคารได้ไพ่
คนเกิดวันอังคารนะคะ ได้ไพ่สามไม้เท้านะคะ
สามไม้เท้านะคะโดดเด่นมากในเรื่องของการงานนะคะปีหน้ามีเกณฑ์ขยับขยายเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งใครอยากเปลี่ยนงานใหม่นะคะมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานใหม่ใครตกงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานเหมือนกันนะคะคนทำธุรกิจส่วนตัวมีเกณฑ์ขยับขยายเพิ่มสาขานะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม มีเกณฑ์ในงานใหม่ ขยับขยาย ค่ะ
ไปถึงแบบเขาเรียกอะไรต่างจังหวัดต่างประเทศเลยทีเดียว
ก็ดีค่ะแล้วก็
นะคะ
รวมไปถึงเรื่องของความรักก็จะระวังมีมือที่สามเข้ามาจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกเยอะขึ้นนะคะสำหรับคนโสดถ้าคนที่มีคู่แล้วก็ระวังมีคนเข้ามาแทรกละกัน
ค่ะ จ้า โอเคคนเกิดวันพุธนะคะได้ไพ่ราชาถ้วยนะคะปีหน้าเขาบอกว่าจะทำอะไรต้องตัดสินใจทำให้ดีเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะที่เราแบบกึกกึกกักกักอ่ะจะ
อืม เราลังเลไงเราช้า
ตัดสินใจอะไรเราก็ไม่ค่อยกล้าตัดสินใจเท่าไหร่นะคะด้วยแบบเหตุผลอะไรบางอย่างที่มันผ่านมาทำให้เรารู้สึกว่าเราหวาดกลัวเรากลัวที่จะตัดสินใจนะคะเขาบอกว่าก็โอเคแหละพยายามคำนวณดีๆแล้วกันอะไรทำได้ก็ทำไปก่อนนะคะอย่าลังเลมากนะคะ
อืม อืม ค่ะ อืม จ้ะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะระวังความหลัง ครั้งเก่าความผิดหวังครั้งเก่ามันจะแบบว่า มันจะกลับมาทำให้คุณรู้สึกแย่อีกเพราะฉะนั้นน่ะ
จ้ะ
เรื่องอย่างเงี้ยอย่าเก็บมาคิดดีกว่าเพราะมันผ่านไปแล้วเนอะอดีตมันผ่านไปแล้ว
ค่ะ
ปีหน้าคุณคิดถึงเรื่องอนาคตดีกว่านะคะ
จ้าปีหน้าเขาบอกว่าคอนเซปต์ของปี 2559 สำหรับคนเกิดวันพฤหัสก็คือการอโหสิกรรม
อืม ค่ะ
นะคะอะไรที่มันผ่านมาใครทำอะไรให้เราเจ็บช้ำน้ำใจนะคะเริ่มต้นปีมาเราก็ปล่อยวางแล้วก็ถือว่าให้อภัยเขาไปแล้วกันเราจะได้เดินหน้าต่อไปได้ในปี
อืม อืม ใช่
2559 อย่างแบบเป็นสุขนะคะ
คนเกิดวันศุกร์
ต่อนะคะคนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่4 ดาบนะคะ
สีดา
เพราะฉะนั้นปัญหาเก่าปัญหาเดิมอะไรหลายๆอย่างมันที่มันสะสางไม่จบในปีที่ผ่านมานะคะ
ที่ผ่านมา
ปีหน้ามันก็ยังต้องเจออยู่
ใช่มันเป็นเหมือนชีวิตประจำวันของคุณไปแล้วมากกว่าเพราะฉะนั้นคุณพยายามมองข้ามไปนะคะเอาเฉพาะว่า
จ้ะ
เฉพาะหน้าแก้เฉพาะปัญหาเฉพาะหน้าพอปัญหาหลังๆเก่าๆเก็บแก้ไม่ได้ก็ช่างมันไปเถอะค่ะ
จ้ะ
มันก็อยู่กับเราไปงั้นละค่ะมันไม่มีทางหายจ้า
โอเคต่อนะคะ คนเกิดวันศุกร์ใช่ไหมได้ไพ่เสาร์ได้ไพ่
เสาร์
The World นะคะ เพราะฉะนั้นปีหน้าคนเกิดวันเสาร์ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ มีเกณฑ์เรื่องของเดินทางต่างประเทศด้วยเด่นมากนะคะ
ใช่ ใช่
ใครติดต่ออะไรกับชาวต่างชาติต่างภาษาหรือทำงานเกี่ยวกับบริษัทข้ามชาติที่มันเกี่ยวข้องกับฝรั่งเนี่ย
ต่างชาติ ดีหมด
ถือว่าการงานเจริญก้าวหน้าเลยทีเดียวนะคะ เป็นอะไรที่ดีอ่ะเลิศนะคะ เรื่องความรักก็ดีเหมือนกันใครอยากมีลูกก็มีได้มีเกณฑ์ตั้งครรภ์มีลูกนะคะ
ค่ะ ค่ะและสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะปีหน้าเรียกว่าเป็นปีการทำงานของคุณเพราะคุณได้10ไม้เท้าการงานของคุณจะมารุมมาตุ้มมารุมที่คุณแล้วคุณก็จะทำงานหนักมากเหนื่อยมาก แต่ถ้าคุณทำมันกับมันเต็มที่แล้วลงมือทำเต็มที่ประสบความสำเร็จค่ะ
นะคะคนเกิดวันศุกร์นิดนึงระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ คนเกิดวันศุกร์นะระวังล้มนอนหมอนนอนเสื่อเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะจ๊ะ
จ้ะ
เรียบร้อยนะคะทิ้งท้ายไปแค่นี้แล้วกันนะจ๊ะ
เราต้องมีเหล่านางฟ้าด้วยสิ
เอาเหล่านางฟ้าเอาลืมชิบหายแล้ว
<laughs>
<laughs> เอา
เหล่านางฟ้ารอแป๊บหนึ่งนะคะ
รอแป๊บนึงนะคะ เพราะว่างงแล้ว
<laughs> กรีดไพ่
คลีไพ่
อันนี้แถมพิเศษนะจ๊ะเหล่านางฟ้าของเรา
นางฟ้าจ้ะ
ที่เลิฟๆมากเลยนะคะ นางฟ้าที่เกิดวันจันทร์ วันอังคารวันพุธ พฤหัสบดีละกันวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ เหล่านางฟ้าที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธ
เปิดค่ะ เปิดพฤหัสก่อนเลยนะคะ แล้วก็เจอไพ่แบบ
สวยๆเก๋ๆ
นะคะ เกิดวันจันทร์นะคะ เด่นเรื่องงานเหมือนกันนะคะ ติดต่อเจรจาอะไรทั้งหลายนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ ใครเป็นทรงเป็นเซลล์เข้าไปคุยกับลูกค้านะคะ ได้ออเดอร์ตลอดถือว่าการงานเจริญก้าวหน้าดีนะจ๊ะ
ค่ะส่วนคนเกิดวันอังคารนะคะระวังเรื่องสุขภาพเพราะว่าคุณได้10ดาบนะคะปัญหารุมเร้าแล้วสุขภาพคุณไม่ค่อยดีนะคะเพราะฉะนั้นดูแลร่างกายตัวเองให้ดีหน่อยนะคะ
ค่ะคนเกิดวันพุธเหมือนกันนะคะ ปัญหาปวดหัวมากมาย โดนหลอกโดนโกงอะไรมารุมมาตุ้มเต็มไปหมดนะคะ ทุกอย่างยังต้องรอนะคะ ไม่มีอะไรรีบได้เลยสักอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น ทำใจ
คนเกิดวันพฤหัสนะคะได้8ถ้วยเพราะทำอะไรอยากให้ใช้ ใจนะคะแล้วก็สติมีความเมตตามากกว่าอารมณ์นะคะทิ้งอารมณ์ละทิ้งอารมณ์ลงไปซะแล้วทุกอย่างจะดีค่ะเพราะว่าไม่งั้นถ้าคุณใช้หมดแต่อารมณ์ปัญหาจะบานปลายและมีแต่เรื่องแตกหักนะคะ
คนเกิดวันศุกร์นะคะ ปัญหาชู้สาว โอ้ มาอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะแต่ข้อดีก็คือคุณก็จะมีกินมีใช้ไม่ขาดเลยปีหน้าถือว่าเป็นปีแห่งความเขาเรียกว่าเสน่ห์พรุ่งพร่านเลยทีเดียวแต่ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีสับรางให้ทันด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าไปยุ่งกับคนมีเจ้าของ
มาอย่างมากมาย ค่ะแล้วก็คนเกิดวันเสาร์นะคะปีหน้าของคุณเรียกว่ามีงานเข้ามาเรื่อยๆมีจ็อบมีโชคมีลาภเข้ามานะคะ
เงินเงินเด่นเงิน
เรื่องเงินเรื่องงานคุณเด่นค่ะ
โอเคอ่านในเรื่องของวันสุดท้ายและวันอาทิตย์นะคะ1ดาบนะคะเขาบอกว่าปัญหาอุปสรรคมีมาให้แก้นะคะมีไว้ให้พุ่งชนนะคะแต่ว่าไม่ว่าอะไรจะเข้ามาก็ตามคุณใช้เขาเรียกอะไรการตัดสินใจที่มันเด็ดขาดนะคะให้ทักษะใช้ประสบการณ์ของคุณนะคะ
วันอาทิตย์ อืม อืม อืม
แล้วปัญหาทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะจ๊ะแต่เหนื่อยหน่อยแค่นั้นเอง
จ้ะ
โอเคเรียบร้อยนะอันนี้เรียบร้อยจริงๆแล้วใช่ไหม
ใช่ เราจริงจัง
โอเคค่ะ ก็ไม่รู้จะยังไงนะคะปีใหม่แล้วก็กราบสวัสดีขอให้แฟนๆนางฟ้าของเรานะคะ
<laughs> ทุกคนมีความสุข
มีความสุขนะคะคิดสิ่งใดก็
สมหวังทุกประการ
สมปรารถนานะคะสวยๆเลิศๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะจ๊ะโอเคส่งแม่หมอนะคะแม่หมอจีจี้มาดามยิปซีนะคะ
ทุกคนเลยค่ะ และแม่หมอริกาฮัลโหลค่ะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ